นี่หว่า เออฉลาด
แจกแกะ เออมันก็ไม่เกลียดอยู่นะ
ฉลาดครับ เพิ่งฉลาด อืม
ฉลาดเนอะ ขัด เออวันนี้ขัดม้าไปยังอ่ะ
ยังฮะ วันนี้ต้องรีบรีบก่อนมัน
คือต้องมาขัดตูดเองรีก่อนใช่ไหม คือต้องขัดตูดเองรีก่อนใช่ไหม
ก็เขาไม่ให้หันหน้ามาครับ ผมจะขัดใจอ่ะ ผมจะขัดใจตายอยู่แล้วเนี่ย
อุ้ย เอาเมื่อกี้ไม่เอาปลาไปให้มันนะ
ช้าไปแล้วครับ อืม คุณคิดช้าไปแล้ว
พูดเสร็จปุ๊บนี่ยังไม่
โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็ยังงงอยู่
เอ
นึกว่าขายไปแล้ว
้ย แกะ
เข้าคอก
อืม มีตังอยู่พันแปด ไข่ไก่นะฮะ <laughs>
ไข่ไก่
นี่ แบบ
ดูอาวุธเอ้ยอาวุธอีกแล้ว
อาวุธ อ๋ออ๋ออาวุธ นี่มันบอกอยู่ที่ช็อป เป็นอะไรที่ เขาใส่ใจในรายละเอียดนะเนี่ย ใส่ใจเวอร์
ไอ้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่มันรายละเอียดนะ
เออ ใส่ใจมากครับ อันนี้ผมแบบ
เอ้ยเอามาใช้หน่อยดิจะได้แบบฟันทีนึงก็เก็บอะ
อึ้ง ยากขึ้น
ฟันทีนึงก็เก็บ
มันก็ขึ้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะก็ไม่รู้ ก็ไม่ค่อยอยากทำอะไรนักหรอก คือบางทีผมอาจจะต้องไปปั๊มเวลขวานก็เป็นได้ เรามาดูตังค์นะฮะ ฟึบ ได้มาพันสองวันนี้
คือมันก็ต้องปั๊มคือมันต้องปั๊มหมดอะยกเว้นเคียวอะเคียวที่จริงอยากไม่อยากปั๊มก็ไม่ต้องปั๊ม
คือมันมันไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไร ยกเว้นแบบ จะเตรียมงานจริงๆอ่ะ คืออภินิหารนี่มันจะเป็นอะไร
คือมันไม่มีอะไร
เข้าใจปะ
คือแบบถ้า ถ้ารวยมากก็อะไรยัดเลยใช่ไหมถ้ามีแร่เนี่ย
คือ ไม่เข้าใจ
ชาร์จเต็มเลย
ก็ใช่ไง คือถ้ามีแร่จริงๆก็ชาร์จเต็มแล้วก็เรียบร้อยฮะ
ก็จัดเลย
เราก็มาเคลียร์ฮะ เคลียร์ ซึ่งการใช้เคียวก็เป็นการประหยัดเวลานะฮะ แต่เหนื่อย
อยากตกปลาดุกอะ
ฮะ เฮ้ย ปลาดุก
ในบ่อน้ำพุอะ
ยากยากอยู่
ปลาดุกชนเกลื่อนปลาบูนี่ว่าโทษ ขอโทษนะฮะ
ทำไมไม่มีไม้เลยอะ อ๋อ นั่นไงไม้ พูดถึงเราต้องตัดไม้ เราคงต้องไปปั๊มเวล
ตัดไม้ ตัดไม้เดี๋ยวน้ำก็ท่วม
เออ นั่นมันโลกร้อนแล้วครับ ไปปั๊มเวลดีกว่าในบ้าน
นี่ก็ร้อนอยู่แล้วหกโมง สองทุ่มหรือเปล่าเออ
นี่นะฮะหมานะฮะ เราต้องเก็บหมาในที่ปลอดภัยนะ มึงอย่าออกมานะ <laughs> นี่คือการปั๊มเวลอย่างหนึ่งนะฮะ เป็นอะไรที่ไร้สาระมาก
คือบางทีอ้าว ไปสับผนังบ้านเล่นบ้านก็โคตรอึดเลยนะ
ไหนครับ เรามาดูนะฮะว่า
เอ้ยหมานอนหงายอะ
มันไม่ขึ้นเลยอะ
อะไรไม่ขึ้น
ต้องปั๊มเวลอีกนานแค่ไหน
เออ
ผมอยากรู้
ว่างๆวันไหนก็
เฮ้ย เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว นอนครับ
หยิบ
หมาฮะ
หยิบหมาไปโชว์บ้างก็ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมลืมอะไร
ม้าป่ะ
Yes man
ทำไมนายชอบลืมม้าตลอดเลยเนี่ย
อื้อหือถ้าใช้อุปกรณ์อื่นนี่
ผมตื่นมาผมก็ขัดม้าก่อนเลยนะ
ดันม้า ดันตูดม้า
อ๋อ
คุยกับตูดม้า
หายใจ
นี่คุณไร้สาระกับม้าขนาดไหนเนี่ยวะ
ม้ามันเป็นไอจุด checkpoint เคลื่อนที่นะ โตไปอ่ะไม่โกง
อืม ก็รู้รู้รู้อันนี้
ไม่ใช่
เอาม้าไปขี่เล่นนอกบ้านได้ไหมเนี่ย
ตื่นมา
อยากรู้ โอเค พรุ่งนี้ฝนตกหรือเปล่า
พรุ่งนี้มีแข่งม้า
ไม่ตกอีกแล้ว เฮ้ย แข่งม้าเหรอ
พะ พรุ่งนี้
อ่ะชิบหายแล้ว
พนัน
ชิบหายแล้ว กำลังคิดอยู่
เดิมพันนะเดิมอ้าวเมเยอร์
อือหือ ถ้าคุณจะคิดถึง ม้าก็คิดถึงพรุ่งนี้
คิดจะพักคิดถึงยังไง
คิดแคท ทุย โอ้ ไม่ทันหรอกครับ
ว่าน้ำมันกี่วันนะบอกว่าน้ำ
สองครับ เปลี่ยนของครับเอ้ย
สรุปนี่ไอ
แป๊บนึงลืม ลืม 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 ลืม
อ้าว ให้อาหาร
ใช้ความชำนาญในการกด
อันเดียวก็พอ
บางทีเราต้องอาศัยความชำนาญด้วยส่วนหนึ่งนะ โอ้ อย่างเช่นกดให้ถูกจังหวะแล้วพอดีเป๊ะเนี่ย ฟุบอย่างเงี้ย เอาไม่โดนเห็นไหม
มันก็ไม่เห็นอยู่ดีแบบว่ามันจะพอดียังไง
<laughs> ผมพลาดไปเองอะ
เมืองพลาดละ
โอ้ พลาดแล้ว อย่านะ อย่าเดินตัดหน้า
พล เกมคิว That's about it นะครับ
หมดพอดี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  สิ่งที่เราควรจะคุยคือกอส เพราะว่าถ้าแบบน้อย น้อยกว่าที่กำหนดเนี่ย เราจะไม่สามารถต่อเติมบ้านได้
อืม
เป็นอะไรที่แย่มากนะ วันนี้มันจะพูดอะไรกับเรา You are the ถามหน่อยกับปากคุณจะพูด
You sure stubborn ใน camera
คุณจะพูดเป็นคำเดียวหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่อยากจะรู้ หญ้าก็ยังไม่สูง
ก็ไม่เหมือนคลิปอะครับ
ฮะ
กระปะก็ไม่แฟนตาซีเท่าคลิปอะฮะ
เฮ้ยแป๊บนึง เขารู้แล้วเขาลืมอะไร
เออมาไง
เขาลืมเอาไก่ไปไว้ข้างนอก
มีก็นั่นไงลูกเจี๊ยบไม่ต้องนะ
ต้องดิ ได้เหมือนกัน
ทำไมไม่ใช่เดี๋ยวนั่นไงมัน
ถ้าฝนตกอ่ะให้เอาเข้า
อะไรวะ
แล้วก็เลี้ยงอาหาร
ดีนะพยากรณ์อากาศได้ถูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
พายุใช่ไหม ถ้าเอาไก่ออกแล้วพายุมานี่ก็ชิบหาย
ไม่ชอบแบบ ก็เออก็เป็นไก่ย่างไก่ทอด
แป๊บนึงนะ ม้ายังไม่ได้หัวใจสักหัวใจเลยเหรอ
อ่ะ
นี่ทำไมมันนานจังเลย
แล้วคุณดูไงมันไม่ดีอะก็เขาเป็นเซนต์นะอ๋อจำได้ครับตอนนั้นพูดถึงเซนเซย่าป่าวะ
ใช่ ไอ้ม้า พูดถึงเซนเซย่าก็เลยตั้งชื่อว่าเซน
โอเมก้าด้วยนะ
เฮ้ย แซก
แล้วน่าจะตั้งชื่อ <laughs> ตั้ง
อะ ตั้งชื่ออะไร
ตั้งชื่ออะไรไม่รู้ช่างมัน
ไก่ตัวต่อไปไง
มันต้องตั้งชื่อว่าเซย่าตั้งชื่อว่าชิริว
คุณต้องการจะสื่ออะไร
ผมอยากดูเซนเซย่าไง
วันนี้คลิปก็ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า อ๋อ เจฟสวัสดีครับ
โอ้เปิดโหมดน้องยิบอ้าวเจฟมานี่เหรอ
ฮะเจฟ
เออ
วันนี้มานี่ท่านแหละ
บางทีเนี่ยถ้าคลิปมันอ่าคลิปมันแฟนตาซีใช่ไหมแบบอะไรนะนี่นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการหรือเปล่า
เนี่ยพอเราบอก มันมันถามเออเอออะไรนะ
ฮะบัดดัมทำไมต้องทำหน้าเบ้
ดูดิ เราอยากเล่นกับมันไม่เล่นกับเราอ่ะ เนี่ยใจร้ายมาก
คือมันเป็นช้อยคำถามเฉยๆไง
ทำไมมันถึงไม่ชอบเรา
เราเชฟ
ยังไม่สามสักตัวเลย
เพราะว่านายชื่อ
อืม ตอนนี้ก็คงมีตังสามพัน แป๊บนึงนะ ถ้าเราไม่ได้ลงบัวรดน้ำวันนี้ พรุ่งนี้ มันจะปิดปะวะ เออ แล้วจะเข้ากลับมาทำไมเนี่ย อืม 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 อืม
แป๊บนะ
อืม อืม ทักบ่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรทำก็ทักครับ คือมันเป็นอะไรที่ วันนี้ปิดอีก อ่า ลืม ก็เดี๋ยวผมก็มาวินมาแวะนะฮะ
เออปกติไปเยี่ยม ไอ้ บ้านใครวะ ไอ้ แม่ไอ้พ่อพ่อแมรี่ชื่ออะไรนะ
บราซิล
เขาเป็นคนมาจากไหนอะ
บราซิลครับ
เขามาจากบราซิลใช่ไหม
เฮ้ยหวัดดี มันน่า มานา เฮ้ย นาย ข้าขอใช้มานาหน่อยนะ ผิดถุย
ไม่ใช่ใช้มานาต้องบอกว่าใช้ใช้เวทฮะอะไรนะมานาของนายอะพอสำหรับเวทนี้แล้วงั้นเหรอ ต่างหาก แอนแอนอีก
<laughs> เราเป็นคนขายของอะ เฮ้ย วันนี้เราจะมาขายน้ำกัน
น้ำปั่นอยากกินน้ำปั่น
นี่ไร้สาระมากเลยเนี่ย
มันชื่อด็อกใช่ไหมชื่อหมาป่ะ
ชื่อหมาชื่อก๊อต
ไม่ใช่ อันนั้นก็อีกคน
เอ้ย อยากอยากขโมยวัว
คนคนละ คนละเรื่องเดียวกัน
เขาอยากขโมยวัว ที่คำทุเรศ no
เด้อวัว ก็นั่นเดะไอเอาหมาตัวเองมาคุยกับบางเล่ดิ มันจะเขาเขาจะชอบ
I don't care.
เอาหมามาอวด
อืม ก็น่าสนใจดีนะ เอาหมามาอวด แต่วันไหน
มันเป็นการเหมือนอาจจะเพิ่มระดับความสัมพันธ์ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่ก็ดีไม่เท่าการให้ของ
Yes. ฟิน
หนึ่ง
ฟิน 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 เย้ ได้บนรถน้ำฮะ
ซิลเวอร์นี่เวลไหนเวลสามใช่ไหม
Yes man.
เอ้ยเวลไม่ใช่มันต้องอัปเกรดเลเวลสองเพราะแต่เติมเลเวลศูนย์
เออเนาะ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เลเวลสอง หรือเปล่าวะไม่แก้วมึนๆละ ให้จะงงฮะคือจะเป็นสาม
เอ้า ตายละ
มันชาร์จได้ใช่ไหม
เออก็ดีก็ดีก็ดี
ทำไมมัน <laughs> เห็นภาพช้านี่กระโดดไปข้างหน้านี่มันเอียงซ้ายเฉยยังไงกระโดดแบบ
ฮ่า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 
กระโดด double jump อะ
ฮ่า
แบบกระโดดแล้วเบี่ยงอะ
วันหลังข้าจะเอาเจ้าไปข้างนอก
ไม่จะเก่งเกินไป
แป๊บนึงนะ มันต้องรดน้ำได้เยอะๆดิ
แบบ แบบแบบ
งั้นเรามาถางบ้านเล่นดีกว่า
เออปกตินี่การแข่งขันเนี่ยมันเริ่มสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงเนี่ย
แต่ว่าเราไปช้าๆดีที่สุด
ไปซะเที่ยงดิ เฮ้ยเอากี่โมง
ใช่ไหม เราต้องไปช้าๆ เราจะได้ทำกิจวัตรประจำวันก่อน
เตรียมตังค์ให้พอ มันมีแลกของได้ power berry ป่ะ
ใช่ วิน เฮ้ย เฮ้ย ขอแป๊บนึง กด เอฟ สิบครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย อยาก save screen มากอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวตัดในเทปดี
เทปดิครับ
เอ้ย แม่ง เวอร์เกินอ่ะ
ตัดในเทปครับ
โอ้โห ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
พอดีเดพอดีแซกด้วยพอดีแซกด้วย
แซกมาตอนกูจะกิน ขอโทษกูไม่ว่าง
แบบกำลังจะกินใช่ป่ะเขาบอกว่า I'll get today shipment เสร็จแล้วปุ๊บแม่ง ลงคอไม่ได้เคี้ยว
<laughs>
โอ้ย
แป๊บนึงเขาขอเช็คบัวรดน้ำก่อน เขาเข้าใจผิดเหรอ
บางทีเขาน่าจะให้ปลากับเอ่อแซกนะ
อ๋อเหรอ
หมูสีเงิน
เราลดได้แค่สอง ใช่ใช่ใช่ ช่างมันเถอะ ยังไงเราก็มีชาร์จเลเวลหนึ่ง
อ๋อมันหมู
เอ่อ ทำอะไรต่อ ไปขุดเหมือง
อุ้ย มันชาร์จ ที่ยุงเยอะ
ฮะ
บ้านยุงเยอะ
นะฮะ บ้านยุงเยอะ รู้เปล่า เนี่ย กูให้มึงอยู่อาศัย มึงมากัดกู <laughs>
บางที ยุงบ้านผมมันก็เร็วเกินไปนะ
นั่นสิเนาะ
คือบางทีเนี่ยเราก็คิดว่าฝีมือการตบยุงของเรากากลงโคตรๆเลยแต่จริงๆอะเราไม่ได้กากลงเราอาจจะเสื่อมลงนิดนึงแต่ว่า
มันเก่งขึ้น
คือแบบมันมันมันนั่นนะ คือมึงจะออก Boot of Travel กี่อันวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ มันไม่ได้ออก Boot of Travel หรอก มันออกอะไรรู้ป่ะ มันออกวินโบ
ไง ขันหน้าไงเนี่ย เอาทองแดงมาทำไม
ก็เอาไปขายครับ มันก็ได้ตังค์อยู่ดีครับ คือถ้าคุณคำนึงถึงตังค์นี่มันก็อะไรก็ได้ครับ
ก็จริง ตอนนั้นนี่บางทีผมก็เมานะเอาทองแดงแบบเผยโยนลงบ่อน้ำพุร้อน
เทพธิดาเขาโกรธนะฮะ
น้ำพุร้อนนะอ๋อเออชอสัมพันธ์จังหวัดตรง
ก็มันก็ผิดเป้าหมายหลักของเราดิ เห็นไหม
คือมัน
ขายดีได้เก้าอันก็แบบ
กะจะโยนไข่
เก้าอันคุณก็คิดดูนะก็แต่ละอันก็แพงๆทั้งนั้นนะฮะสิบบาทยี่สิบบาท
คือคุณทำไมไม่ทำไข่บ่อน้ำพุ เหมือนที่คุณคาดหมายตั้งใจเอาไว้
คือผมลืม เราก็ต้องฮะ
ไอ้ ด้วยด้วยใจ มุ่งมั่นอะไรนะ
สร้างสรรค์อาสา
ด้วยใจมุ่งมั่นสัญญาสร้างสรรค์อาสาด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี
ต้องคิมมีด้วยนะ แป๊บนึงนะพรุ่งนี้อากาศเช้า
ที่มี เสียงเสียง พรุ่งนี้ก็อากาศแจ่มใส
โอเคพรุ่งนี้เราก็ต้องไปพนันม้า เรามีตังพอที่จะไปพนันม้าพอดีแหละ
เรา ไม่ประดีมันก็ อ่า
งำ
งอมงอมงอม
กี่โมงกี่โมงกี่โมง สิบโมง โอเค ครับ ถ้าสิบโมงผมก็ สิ่งที่ผมต้องทำอย่างแรกก็คือ วิ่งไปด้านนู้น เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมไปสายนี่มันจะไม่ได้การนะ Precious นี่กูไปเก็บตังค์สี่ร้อยบาทไม่ได้เหรอ สี่ร้อย จี ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
ชั่วร้าย
คุณมา เอ่อ คุณมาเข้าเข้าป่า
เออเว้ย มันชั่วร้ายจริงๆ มันต้องแบบ ต้องจีบเทพธิดาครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณผมจะไม่จีบเทพธิดา คือถ้าผมไม่จีบเทพธิดาเนี่ยมันจะไม่ใช่ผมนะฮะ
คือหวังสูงไง
เปล่า ไม่ได้หวังสูง ก็แค่ต้องตกปลาให้ครบทุกชนิด เท่านั้นเอง ตกปลาครบทุกชนิดได้ของทุกชนิด มีเตียงคู่เราต้องเลือกเทพธิดา
คือมัน ชนิดอะ
เออ ก็แค่นั้นเอง ไม่ได้ยากอะไรหรอก <laughs> ไม่ได้ยากอะไรหรอก
ไม่ได้ยากนี่ ห้าสิบคลิปนี่จะถึงกี่ปีฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ห้าสิบคลิปนี่ไม่น่าถึงปี
คือเดือนหนึ่งนี่จะกี่คลิปเนี่ย
อืม ก็หลาย <gasps> ลืมเอาแตงกวามา
อ้าว เสียเวลา
เสียเวลามันใช่เล่นเลยนะ
เฮ้ยขัดม้ายังวันนี้ขัดม้า เลยไปสายเลย
ยกไก่ยังไม่ได้ยกเลยมั้ง ยังไม่ได้เก็บน้ำผึ้งเลยอะ เอาพูดตรงๆคือยังไม่ได้เก็บน้ำผึ้งเลย
ก็ไปเก็บ ไปเก็บน้ำผึ้งแล้วมาขายดีเออครับ
กดแบบเมามันมากอะยกไก่อะ
ยกไก่ยกไก่ ยกไก่ไงเอาไก่ไปข้างนอกว่ะ
ใช่ ลูกเจี๊ยบเอ๋ย ไม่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 
อ๋อเอายกเอาเอากระโดดได้ใช่ไหม
ใช่ ยกแล้วเรากระโดดได้
แต่ถ้าเป็นไอ้พวกวัวแกะม้า มันต้องดันไอ้วัวแกะเฉย
ก็ต่อไปก็อุ้ยเก็บได้ยัง เก็บได้ยัง เก็บได้ยัง เก็บยังไม่ได้นะฮะ น่าเสียดาย
ๆนะครับ
วัวอยู่นี่ เอ้ยหมาอยู่นี่ อู้เรียกผิด บางทีเครื่องมือมันก็หายากนะฮะ
ขัดม้าเสร็จแล้วก็ไปยังไงบ้าง ใช่ป่ะขัดม้าเสร็จแล้ว
ขัดมาข้างๆมั่งก็ดี ขัดมาแล้วดูปุ๊บยังไม่ขึ้นนะฮะ แต่ตอนนี้ power berry เราก็ได้สองอัน เฮ้ย เรามีตังค์นี่เยอะแล้วนะ
อุ้ย
ฮะ
อาหารไก่เหลือเก้าอัน
ก็ไม่ต้องใช้แล้วไง
เออ
ใช่ไหม ไม่ต้องใช้แล้ว
เออ โอ้ยมัวอย่ามัวโอ้เอ้ดีครับเอารดน้ำลืมลืม มาขุดต่อทำไมเนี่ยมันถึงกี่โมงอะ
ก็ดึกอยู่สายอยู่ มาดูให้คุณเลยอะ
ดึกอยู่เลยอ่ะ
หก พี เอ็ม อะ
อ๋อ
ก็พนันมาได้หลายรอบไง
ไปห้าโมงห้าสิบก็ได้นะ
ผมขี้เกียจ เอ่อ อะไรนะ ปึ๊บ
ผมก็ขี้เกียจ ชาร์จ อืม
เหนื่อยละ น้ำหมด ก็ว่าทำไมรถไม่ครบ น้ำหมด โอเค งั้นเราก็พร้อมแล้วนะฮะ ตื้อตึ๊ดตื้อตึ๊ด
ต้องเดินไปทางสว่าง